ชิมดูแฟนชิมบอกไม่ทำ
อืม โอเค
เราพร้อมแล้ว
อ่านะคะ ต้องพูดอะไรนิดนึงก่อนที่เราจะสวดมนต์กันเนาะนะคะ ก็ได้เวลาโคตะพูด โคตะพูดเลย
โอเคนะครับก็ ต่อจากนี้ไปนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ <coughs> ทำได้ยากนะครับนะเป็นโอกาสดีมากที่เรานะครับจะได้มาร่วมกันสวดมนต์นะครับสวดมนต์นะครับเพื่อสร้าง บุญสร้างบารมีให้กับตัวเราเองนะเพราะว่าการสวดมนต์นะครับอ่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับในการการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลที่เราสามารถทำได้โดยไม่ต้อง อ่าใช้ ทุนอะไรเลยนะครับใช้แค่ร่างกายของเรากับวาจาของเราในการเปล่งนะครับ
ไปเลย ยังอยู่ ครับผม เดี๋ยวก็มาได้
คำสวดมนต์ที่เป็นคำเขาเรียกว่าคำสรรเสริญนะครับที่
ก่อน
มีตามในพระไตรปิฎกมาเนาะนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระสวดมนต์กันแล้วก็ สมาทานศีลแล้วก็สวด คาถาหัวใจพระพุทธเจ้าอิติปิโสนะครับแล้วก็แผ่เมตตานะครับกรวดน้ำให้กับสรรพสัตว์เนาะนะครับก็เป็น บทสวดมนต์ขั้นพื้นฐานที่เราทุกคนนะครับสามารถทำได้นะครับทั้งที่บ้านนะถ้าใครไม่มีเวลาสวดมนต์ดูในไลฟ์นี้เราก็สามารถนะครับ
หยุดเพลงของตัวเองครับผม
ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ร่วมกันสวดมนต์นะครับร่วมสวดมนต์ไปด้วยกันได้เลยนะครับ คนที่จะมีอะไรก่อนที่จะเริ่มไหม
<chuckles> จริงๆก็อยากจะพูด
เชิญครับเดี๋ยวจะได้
แต่เดี๋ยวจะยาวใช่ไหม
ครับ
<laughs>
ให้สามนาที
อ่า เพราะว่าเราจะได้รอคนดูด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นใครเข้ามาดูเลยนะคะ ก็ อ่า ขอทำเสียงนางเอกนิดนึงนะคะ ว่าเสียงจะดุไปหน่อยนึง <chuckles> นะคะ ก็ อ่า นะคะ เขาบอกว่าการที่เรานะคะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นนะคะ ยากเหลือเกินนะคะ ต้องเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ อันนี้คือเราก็ฟังมานะคะ จาก อ่า เขาเรียกว่าบทคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะนะคะ อ่า การที่เรานะคะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เรามาสร้างบุญและสร้างบารมีนะคะ
สร้าง บุญบารมี
เพราะว่านะคะสัตว์ มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐนะคะ เป็นสัตว์ที่ สามารถที่จะสร้างบุญและบารมีได้นะคะ เกิดมาเป็นสัตว์อย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า อะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อย่างอื่นนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะทำบุญได้เหมือนกับมนุษย์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แต่นะคะ พอเราคน คนเรานะคะ เกิดมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็มาดิ้นรนนะคะ มา มาดิ้นรนเพื่อจะให้ชีวิตของตัวเองอยู่รอดนะคะ อย่างเช่น ก็ต้องเรียนหนังสือเพื่อไปทำงานใช่ไหมคะ ไปทำงานแล้วทำงานยังไงนะคะ ที่จะให้ตัวเองนะคะ อยู่ อยู่แบบมี เขาเรียกว่า อยู่แบบมีสุขครบนะคะ เพราะว่าคนเราเนาะ มี มีอะไรนะ มีกิเลสใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
มีกิเลส มีรักมีโลภมีโกรธมีหลงนะคะแล้วก็จะทำให้มนุษย์เนี่ยก็หลงนะคะหลงไปนะคะรักโลภโกรธหลงนะคะแล้วก็มีกิเลสมากมายนะคะพอมีกิเลสก็จะทำให้เราอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะคะแล้วก็ไปสร้างหนี้สินนะใช่ไหมคะ แล้วก็พอสร้างหนี้สินเสร็จนะคะก็ต้องมาหางานทำที่มีรายได้หรือมาหารายได้ให้มากพอนะคะที่จะตอบ
ไม่ได้
กิเลสของตัวเองได้นั่นเองนะคะ
แบตหมดแล้ว
พออ่าเขาเรียกว่าใช้เวลา
จบไลฟ์เลย
กดไลค์ใหม่ครับกดไลค์ใหม่
อ้าวเหรอคะ
กดไลค์ใหม่
ใช้เวลาไปกับการดิ้นรนเพื่อหาเงินมาตอบโจทย์กิเลสของตัวเองนะคะแล้วก็จนลืมไปนะคะว่าเราจะจะต้องนะคะมีการสร้างบุญสร้างบารมีบารมีควบคู่กันไปนะคะแต่นะคะเราไทยพุทธของเราก็จะมีการสร้างบุญสร้างบารมีก็จะเป็นการไปทำบุญที่วัดบางคนก็ไปปฏิบัติธรรมนะคะหรือบางคนก็ไหว้พระใส่บาตร
กดเลย
ให้อาหารสัตว์ต่างๆนะคะเออหรือแม้กระทั่งปล่อยนกปล่อยปลาก็เป็นการสร้างบุญสร้างบารมีนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราพวกเรานะคะกำลังทำกันอยู่นั่นก็คือ การทำบุญที่ไม่ต้องลงทุนเลยและก็สามารถทำได้ทุกที่นะคะทำได้ทุกที่นะคะก็คือการสวดมนต์ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่มินเลเนคลับนะคะอยู่ที่นี่เป็นที่ทำงานของพวกเราเราก็ใช้สถานที่ที่นี่นะคะในการมาร่วมกันสวดมนต์นะคะ สวดคนเดียวนะคะก็เขาเรียกว่า พลังก็จะน้อยกว่าการสวดรวมรวมตัวกันใช่ไหมคะถ้าเราอยู่รวมตัวกันพลังก็จะเกิดมากขึ้นนั่นเองและก็ทำให้พวกเราพวกเราสามารถที่จะได้สวดมนต์ไปด้วยสร้างบุญสร้างบารมีไปทุกๆวันนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปสวดมนต์โดยนะคะโค้ชตะจะเป็นคนนำสวดนะคะทุกคนอ่ะเราน้อมจิตนะคะสวดมนต์ไปด้วยกันค่ะ
ครับเดี๋ยวเราบูชาพระรัตนตรัยกันก่อนเลยนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต่อไปอาราธนาศีลห้านะครับ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ โอติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ต่อไปสวด คาถาหัวใจพระพุทธเจ้านะครับอิติปิโสพร้อมกันนะครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิธรรมจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เดี๋ยวเราทำสมาธิเนาะห้านาที
สมาธิ
เอานั่งตามท่าสบายเนาะครับสะดวกพับเพียบหรือสะดวกนะครับ ขัดสมาธินะก็เอาตามที่เราสะดวกนะฮะ <coughs> นะครับ ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นนะฮะกำหนดลมหายใจนะครับดูลมหายใจเข้า นะครับใครถนัดพุทหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ใครถนัดนะครับอรหังนะครับสัมมาแล้วแต่เราเลยนะครับ
บอกว่า
โอ้ย พี่ไต
ไม่เป็นไรครับทำสมาธิ
ไปเอาพี่ก่อน
อ๋อไม่สุดเดี๋ยวลืมไป
เอาไป ตั้งไว้ขัดกันก็ได้ครับ มันจะได้มี อ่า
เวลาพักล้มมันจะได้ง่ายขึ้น ลมแรงมาก ขามันกลางไว้ สุดแล้วครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ว่า
นะครับทุกคนนะครับตั้งจิตอธิษฐานเนาะนะครับจากบุญกุศลที่เราได้ร่วมกันสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธินะครับ ศีลเราบริสุทธิ์แล้วนะครับเราได้ทำความดีจากการสวดมนต์แล้ววันนี้เราเป็นผู้มีบุญแล้วนะครับ น้อมรำลึกถึงบุญกุศลที่ทำผ่านมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมารวมเป็นพลังนะครับเราจะทำการอุทิศบุญกุศลนะครับไปให้สรรพสัตว์แล้วก็แผ่บุญกุศลนี้ไปถึง ญาติพี่น้องของเรานะครับบรรพบุรุษของเราผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็สรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะแผ่เมตตากันก่อนนะครับ <coughs> สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ต่อไปผมจะกล่าวนะครับ คาถากรวดน้ำนะครับคำกรวดน้ำบทสวดกรวดน้ำนะครับ ขอให้ทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ผมขึ้นยถาให้อุทิศ นะครับส่วนบุญนะครับ ไปให้กับทุกๆท่านที่ท่านอยากต้องการอุทิศให้นะครับ พอผมขึ้นสัพพีนะครับ ให้เรานะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับ นะครับ ให้กับตัวเองนะครับ ยะถาวาริวหาปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถา มณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโร โควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พาลัง ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต เดี๋ยวเราจะหันหน้าไปฝั่งโดมนะครับ ฝั่งที่มีพลังงานนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ทั้งที่เป็นสมาชิกนะครับหุ้นส่วนกับ ไอ ที เอส นะครับ กับบริษัท Top Up Tourist เนาะ เราจะตั้งเป้าหมายตั้งจิตอธิษฐานให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะ เป็น Crown Diamond เป็นแสงสว่างให้กับทุกคน ทุกทุกคนทุกท่านเลยนะครับ อ่านะครับ ตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อตัวเองได้เลยนะครับ ยังไลฟ์ไม่จบ โอเคครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องไลฟ์สดไลฟ์ปิดนะครับ กลุ่มปิดของพวกเราตอนนี้ผู้นำของเรานะครับกำลัง